สวัสดีท่านผู้ชมทางทู Boommyman Reporter นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาติดตามงานกีฬาสีของโรงเรียนเทศบาลเอกเสรีกันนะครับผม ตอนนี้ เพิ่งกินข้าวเสร็จครับกำลังเดินทางไปที่สนามกีฬาจิระนครครับ ครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่โรงเรียนทองเหลืองแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูผลรายงานผลการแข่งขันกันดีกว่า พอดีเพิ่งมาฮะ นี่คือผลรายงานผลการแข่งขันนะครับ ที่แข่งไปตั้งแต่ช่วงอันนี้มี e-sport ด้วยนะฮะที่เป็นกีฬารูปแบบใหม่ มี ROV นะฮะ สรุปการแข่งขันนะครับ อันนี้ของเทเบิลเทนนิสชายเดี่ยวมอต้นนะครับทีม สีเหลืองชนะนะครับ อันดับ1อันดับ2คือสีแดงอันดับ3สีเขียวนะครับ ของหญิงเดี่ยวมอต้นก็อันดับ1สีม่วงอันดับ2สีแดงอันดับ3สีเหลืองนะครับที่โหลคือสีเขียว ส่วนชายเดี่ยวมอปลายนะครับก็มีที่สีเขียวนะครับอันดับ1สี ม่วงอันดับ2นะครับส่วนสีแดงอันดับ3แล้วก็ที่โหลคือสีเหลืองอันดับ4ครับ ส่วนหญิงเดี่ยวมอปลายนะครับสำหรับเทเบิลเทนนิสนะครับ ทีมสีม่วงเป็นฝ่ายชนะอันดับ1สีเหลืองอันดับ2นะครับสีแดงอันดับ3แล้วก็ที่โหล สีเขียวครับ มาส่วนของตารางการแข่งขันนี้นะครับก็ที่เหลือก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับ แข่งขันฟุตบอล7คนนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาอัปเดตหรือยัง เช็คมาวันนี้ก็ สกอร์วันนี้เป็นวันที่ 21 นะฮะรู้สึก ตอนนี้ครับผมที่สนามกีฬาจิระนครนะครับผมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยครับ เดี๋ยวได้
เออมันเลิศมากเดี๋ยวเชียร์นักกีฬาดังๆกันนะลูก
ฆาตกรรมออนไลน์
สีเหลืองสู้ๆได้ไหม
ทีมสีเขียวนะครับ
สีเหลืองสู้สู้ตายสิสีเหลืองสู้สู้สีเหลืองสู้ตายสีเหลืองไว้
มาในทีม เหลืองนะครับมาใน น่ารัก
สู้ตายสู้สู้ เราจะตุ้มพอบ้านโดการถขึ้นสะพานรถลงสะพานเอ้ารถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาจ้ากระตุกกระตุกกระตุก รถตุ๊กตุ๊กบ้านโดการถขึ้นสะพานรถลงสะพาน รถ
เอาละครับทีมสีแดงนะครับแต่ว่าตอนนี้
และที่อยู่ในสนามขณะนี้นะคะ จะทำการแข่งขันรายการที่
ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับ
1 2 3 ประเภทการแข่งขันวิ่งผลัดอุ้มน้องตาม
ทุกทีมจะต้อง ครับก็ก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับ FC เสียนะครับ ตอนนี้ <laughs> คือผมครับมีธุระด่วนผมก็ต้องรีบกลับไปทำงานก่อนนะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่อง YouTube Boommyman Reporter ด้วยนะครับ ขอโทษจริงๆครับผมที่หยุดไม่ทันจนคลิปจบนะครับ ผมต้องรีบกลับไปทำงาน นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผม ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สีเขียว ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เพียง
อย่าดูอย่าดูอย่าดู
ครับสมาชิกของเรา
สูงกาลิกาลิกาลิสูงกาลิกา